จารย์ได้ไม่นาน ผมอยากมีธาตุทองครับ ถ้าคนไหนมีธาตุทองเยอะเขาจะหยิบจับค้าขายเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าเขาจะทำมาหากินอะไรนี่เขาจะเจริญหมด ทำไงฮะอยากมีธาตุทองหนึ่งทำบุญ สอง คิดแต่เรื่อง บุญทาน จิตใจต้องแบบคิดแต่เรื่องบุญทาน อันที่สาม ห้อยลูกอมโลกธาตุ <laughs> เอาในเรื่องจริงทำไมพระท่านถึงสร้างลูกอมโลกธาตุฟังนะฟังนะ หนึ่งร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่เหมือนกัน คนนี้มีกรรมโรคเลือด ธาตุเลือดน้อย เอ้ยไม่ใช่ธาตุเลือดธาตุน้ำน้อย ธาตุน้ำไม่ดี เลือดเป็นพิษน้ำเหลืองไม่ดีเลือดเป็นพิษ ธาตุน้ำไม่สมดุล ห้อยลูกอมโลกธาตุปรับสมดุล ปรับสมดุล ปรับสมดุลธาตุน้ำให้มาปกติ ก็จะแข็งแรง อาจารย์ครับผมหื่นครับผมหื่นครับ ห้อยลูกอมโลกธาตุปรับธาตุไฟ drop ลงมาเข้าสู่ปกติ เขาเรียกว่าวิชาโลกธาตุ อันเนี้ยอันแรกในปรับสมดุลนะ อันที่สองคืออะไรนะ ปรับธาตุทอง ถ้าเฉพาะคนทำบุญนะ เฉพาะคนทำบุญนะเพราะคนทำบุญจะมีธาตุทองแต่ถ้าคนไม่ทำบุญไม่มีธาตุทอง เขาจะปรับให้รวย หนุนให้เจริญ นี่อาจารย์ไม่ได้พูด มาขายลูกอมโลกธาตุนะ เฉพาะคนทำบุญนะครับหรือคนที่ใส่ไปทำบุญ ทำกินเจริญ หยิบจับเป็นเงินเป็นทองเขาจะหนุนธาตุทองเนี่ย เขาจะหนุนธาตุทองเนี่ยให้สว่างสุขใส เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่คือวิชาที่ครูบาอาจารย์เนี่ย สร้างมา คนที่ สำเร็จธาตุ คนที่สำเร็จโลกธาตุ กับคนที่สำเร็จธาตุทั้งสี่กสิณไฟเนี่ยกสิณทั้งสี่เนี่ย คนละคนกันนะ คนละคนกันนะเอาใหม่นะ คนที่สำเร็จกสิณทั้งสี่สำเร็จธาตุสี่ฟังนะฮะ คนที่สำเร็จธาตุสี่เนี่ย คนละคนกับคนที่สำเร็จโลกธาตุ คนละคนกันนะฮะ คนที่สำเร็จธาตุสี่เนี่ยคือเก่งกสิณไฟกสิณลมกสิณดินกสิณน้ำ พอสำเร็จธาตุสี่เสร็จปั๊บ เนี่ย สามารถควบคุมวัตถุได้ เล่นแร่แปรธาตุเสกนู่นเสกนี่ได้ คนละคนกันนะ แต่คนที่สำเร็จโลกธาตุเนี่ย สามารถปรับธาตุขันธ์มนุษย์ได้ สามารถช่วยคนรวยได้ ปู่ยิ้ม หลวงปู่เสา อาจารย์ปู่มั่น อาจารย์นำ ปู่ทองเท่า ปู่จาบ ปู่แช่ม โอเคไหม คนละคนกันนะครับ คนละคนกันนะ คนสำเร็จวิชาโลกธาตุกับคนสำเร็จธาตุสี่เนี่ย คนละคนกัน